สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาประดิษฐ์ดอกไม้จากของใช้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อุปกรณ์แรกนะคะ แก้วกระดาษนะคะ แก้วกระดาษนะคะ1ใบ กรรไกรค่ะ กรรไกรก็เป็นของใช้นะคะ แต่มีอันตรายนะคะ เพราะว่ามันมีความคม หรือว่าเด็กๆจะมีคัตเตอร์ก็ได้นะคะ ดินสอหรือปากกาค่ะ ไม้บรรทัด แล้วก็จะเป็นตะเกียบหรือว่าไม้ลูกชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ สีน้ำค่ะ สีน้ำนะคะอันนี้นะคะ เด็กๆมีแล้วแน่ๆเลย เพราะว่าคุณครูได้มอบให้เด็กๆไปคนละกล่องแล้วนะคะ แล้วก็พู่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆหยิบ แก้วกระดาษขึ้นมา1ใบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำเครื่องหมาย เพื่อที่เราจะ เวลาเราตัดเป็นกลีบดอกไม้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องตัดกันกี่กลีบนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ปากกาค่ะ เขียนเป็นคล้ายๆกับดอกจันนะคะ แบ่งกากบาทก่อนนะคะ เส้น1เส้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่2นะคะ 3ค่ะ เพื่อที่เวลาเรามาร์กไว้นะคะ เวลาเราตัดนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นกลีบเป็นที่เวลากลีบมันจะได้ตรงกับ อักษร รอยที่เราขีดไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยมีความคม เราดูนะคะ เส้นนี้นะคะที่เราขีดไว้ เราก็ตัดให้มันตรงกับที่เราขีดไว้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบนะคะ มันจะออกมาได้ประมาณ8กีบนะคะ เป็นกลีบดอกไม้8กีบค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ รอบๆเลยค่ะ ครูก็มันจะแข็งนิดนึงนะคะ เด็กๆจะต้องออกแรงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบจำนวนที่เราขีดไว้เลยนะคะ ครูก็จะเสร็จแล้ว ถ้ามันแข็งนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะมันต้องออกแรงเยอะนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆทำให้มันบานออกนะคะ เป็นดอกไม้ คุณครูก็กำลังจะทำให้มันบานออกนะคะ ทีนี้แก้วของเรานะคะ มันจะมีเหมือน2กระดาษ2อันนะคะ เราจะเอามาเป็นตกแต่งเป็นกลีบดอกไม้ หรือว่าจะเลือกที่จะเอาออกก็ได้นะคะ คุณครูเลือกที่จะเอาออกนะคะ เอาออกไปก่อนนะคะ ให้เหลือแต่ตัวแก้วสีขาวนะคะ แล้วเราก็มา คลี่มันออกนะคะ ให้มันบานๆเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาตกแต่งกลีบดอกไม้กันนะคะ ตรงนี้มันจะมีขอบที่มันแข็งๆอยู่นะคะ เราจะตัดออกค่ะ คุณครูจะตัดให้เป็นเหลี่ยมๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีกลีบแหลมๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ หรือใครจะตัดแบบเป็นโค้งๆหรือรูปทรงอื่นๆ ตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ครูก็ตัด เป็นแหลมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ดอกไม้ของเราเนี่ยมันดูหนักเวลาที่เราทำก้านดอกไม้นะคะ ได้ค่ะ ตัดไปให้ครบทุกกลีบเลยนะคะ กลีบดอกไม้วันนี้มีอยู่8กลีบค่ะ ตัดให้สวยงามนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยตัดก็ได้นะคะ เพราะเราอาจจะยังจับกรรไกรไม่ถนัดมือ ดอกไม้ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ต่อไปนะคะ เด็กๆก่อนตกแต่งเราจะติดไม้เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นก้านเอาไว้จับดอกไม้นะคะ วันนี้ครูจะใช้ตะเกียบนะคะ ในการเป็นก้านดอกไม้นะคะ เราสามารถแปะกาวหรือเทปใสที่มันให้มันอยู่นะคะ ให้มันแข็งแรงนะคะ บน แก้วกระดาษของเรา เดี๋ยวเรามาแปะกันค่ะ นี่ ให้มันแข็งแรงนะคะ คู่นะคะ เราใช้เทปใส แปะลงไปค่ะ อาจจะตัดให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ดอกไม้จากของใช้ในบ้านนะคะ ดอกไม้ก็จะเสร็จแล้ว แต่มันยังดูไม่สวยใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งกันค่ะ วันนี้คุณครูเตรียมดินน้ำมันมาด้วยคุณครูก็เลยจะใช้ดินน้ำมันนะคะ เป็น เกสรดอกไม้นะคะ อยู่ในกลางดอกไม้กลางแก้วแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็แปะลงไปค่ะ ให้เป็นกลีบดอกเกสรดอกไม้ หรือใครจะมีวิธีอื่นหรือจะระบายสีไว้ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาระบายสีกันเป็นการตกแต่งนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีน้ำที่คุณครูให้ไป เพราะว่ามันมีหลายสีมากๆ มาตกแต่งนะคะ วันนี้ครูจะใช้สีม่วงนะคะ ในการทำเป็นกลีบดอกไม้ เด็กๆระบายสีไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วแล้วก็ให้หรือใครจะตกแต่งมีอะไรตกแต่งเมื่อเด็กๆระบายสีไปเรื่อยๆนะคะ ดอกไม้ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราสามารถทำดอกไม้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยกับวัสดุที่เรามีวัสดุของใช้ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วหรือว่าตะเกียบแล้วก็อุปกรณ์ทั่วไปสามารถนำมาตกแต่งได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถทำ ง่ายๆแบบนี้แล้วก็ส่งรูปมาให้ครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ